จ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้พวกเราครอบครัวอีสานนอนนาก็สิได้พาน้องต้นกล้ามาแต่งตัวเดินพาเหรดเนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็ได้มาแต่งนำคุณครู คุณครูก็มีแต่คนสวยๆเด้ค่ะเพิ่นน่ะคุณครูมีแต่ผู้สวยๆเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เพิ่นก็ไปเดินพาเหรดอยู่บ้านอื่นค่ะ แม่ก็เลยพามาแต่งตัวแต่เช้าเนาะค่ะเนาะ
เดี๋ยวไปด้านซ้ายใช่ไหม
ยิ้มแหน่จะหน้าบูดหลาย
เบิ่งก่อนต้นกล้า
<laughs>
มันกัดมันไปดี มันไปดี เดี๋ยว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  เดินไป เดินไปอีกนิดนึง
คุณครูเพิ่นก็เก่งเก่งดอกค่ะ เพิ่นเทิงสวยเทิงเก่งเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ได้ไปแต่งร้านดอกจ้า แต่งอยู่นำคุณครูอยู่โรงเรียนนี่ล่ะจ้า
เดินไปแล้วไปเลย รอแล้วต้นกล้า
โรงเรียนบ้านโพจ้า ตำบลโพ อำเภอโพนพิสัยจ้ะ จังหวัดหนองคายเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ก็สิได้ไปร่วมเดินพาเหรดเนาะค่ะเนาะ
เก็บให้กำลังใจครูไปเก็บ ไปไปลูกให้น้ำหาครู เพิ่มมากาศสาวาเลย ไป ไม่นานไปอีกนิด เดี๋ยวข้างในเราไปนิดนึง ไม่พับไม่พับมันมันโอเคแล้วไม่พับ มันโอเคแล้วเธอมันก็พอดีกับเสือแล้ว ไปข้างใน ยูทูบลงดูรอไป
<laughs> จะหน้าบูดเลยเด้อเวลาเดินขบวนต้นกล้า <laughs> เออน้องผู้หญิงก็มีแต่ผู้สวยๆเนาะค่ะเนาะ ช่างก็สวย เทิงช่างเทิงเป็นช่างเทิงเป็นคุณครูเนาะค่ะ <laughs>
เพราะว่าไม่ต้องดึงออกนะ
น้องนอนหลับท่าก็มีค่ะพุ่นน่ะ
ยัง เอาเอาเอาเหมือนเดิมเลย
<laughs> ถ้าก็นอนหลับท่าก็มีแล้ว ตื่นขึ้นจั่งค่อยแต่งตัวใหม่
รอไปเกม อืม
<laughs>
ฉีดแล้วผู้หญิงก็ฉีดแล้วแค่ปัดแก้มกับทาลิปเตอร์ เอารอแล้ว
กล้าอย่ามาให้แม่เบิ่งดู
นั่นหนาให้แม่เบิ่งเนี่ยไปเบิ่งฟังผลกันเด้อ เออเออจิ้มให้หน่อยเธอ
<laughs>
เอาตั้งหาตัว วงดุริยางค์อยู่ข้างหน้าใช่ไหม เขานะเราเว้นระยะห่างธงก็ต้องถอยออกไปนะคะ เราจะทำให้เขายาวนะเข้าใจนะคะยิ้มนะ เจ้าพ่อนะเขาเรียกอะไรนะ
ห่างกันประมาณสองเมตร
เรียนระยะ
ตอนนี้ยืนแบบนี้ก่อน
ยิ้มนะคะถ้าผู้ปกครองถ่ายรูปยิ้มนะ แม่ถ่ายเอาเด้อหลายๆยิ้มนะ วันใหม่ปีใหม่ปีเก่ายิ้มค่ะ ยาเจ็บหัวมันเบิดเจ็บหัวแล้วมันเดินนิดเดียวเอง เดินนิดเดียวเอง โค้งไปโน่น
นั่งก่อนไม่ต้องมาชิดเพื่อนถอยเราไปสองเมตรรอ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 
หยุดก่อนหยุดเออหยุดดียิ้มต้นกล้าไม่ต้องคุยไปไหน ถอยลงไปสิครับถอยลงไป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 
มาลูกมาสองเมตรสองเมตรต้นกล้ากับไม้รอก่อน โอเคไป อันนี้รอสองเมตร ไป
เลย ข้างล่างนี่คนเดินสวยยิ้มไม่เห็นแถวทุกปีเลยนะ เออยิ้มเลยค่ะ
เออขึ้นไป
ถามว่าออกมาแต่จะพ่อพอจะพ่อ ยิ้มเลยลูกยิ้มยิ้ม เลือดสิบอกค่ะยิ้มเออ นางอย่างว่านอนเออสวย เออดองพร้อมฮะ ดองพร้อมไม่ต้องอายดองพร้อมเออ
โอ้คุณครูนี่ได้ใจอีหลีเนาะ
ดองพร้อมดองพร้อมเอออย่างนั้นแหละผู้การดองอีก
เธอเธอเธอ
คุณครูนี่ได้ใจอีหลีเนาะ
เลิศปะล่ะ
คุณครูก็สวยๆซะล่ะ
แต่ไป
ยิ้มยิ้มได้ลูกหันเดินดีๆด้วยหันดีๆหันดีๆดูด้วยลูกเช็คด้วย ไปครับไป
ยิ้มแน่ต้นกล้ายิ้มแน่ ยิ้มยิ้ม ยิ้มเห็นแขวแน่น้องอิม ยิ้มแน่ต้นกล้ายิ้มแน่
เยี่ยมเยี่ยมยิ้มหน่อย เออผู้งานเยี่ยมยิ้มเลยลูกยิ้มเลยเออ
จบ
ไปใกล้
ดำดำดำอย่าชิดกันดำนะลูกห่างห่างห่าง เดินเดินลูกเดินเดินสองเมตรจะอยู่ประมาณนี้อย่าห่างเกินไปลูกมันจะไม่สวย ผู้ชายดูแถวของตัวเองด้วยธงชาติต้องคู่กันทุกแถว ดูคู่ของตัวเองลูกใจเย็นๆดูสวยๆจะถึงโรงเรียนแล้วดูเร็ว
แบงค์
เริ่มเก็บคะแนนแล้วดู คุณครูจะไปต่อแถวแล้ว
ไปไป
มื้อนี้ก็มาบ้านอื่นเนาะค่ะ มาแข่งกีฬาอยู่บ้านอื่นค่ะ เห็นบ่จ้าน้องต้นกล้า
อุ้ยระวังล้มนะลูกระวังล้มระวังล้ม
ครับขบวนพาเหรดขบวนสุดท้ายเป็นเจ้าภาพ โรงเรียนบ้านท่าหนองสะทา กำลังเข้ามาเป็นที่เสร็จสับเรียบร้อยนะ